ตอนนี้ได้เวลา ไปหากับข้าวเที่ยงค่ะทุกท่านไปกันเลย ดูเส้นทาง ไปซื้อกับข้าว ฮะ เอ๊ะ <laughs> เออ เริ่มจาก บ้านที่ออกจาก ทางบ้านนั่นนะคะ แล้วก็เส้นทางไปหากับข้าวกันนะคะตอนนี้ ว้าว ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ถนนคอนกรีต มันแตก ต้อง ขับรถ ขี่ซิกแซกซอกแซกเนาะ เราขับรถจากบ้านโนนสะอาดนะคะทำงานอยู่ที่บ้านโนนสะอาด แล้วหากับข้าวที่บ้านโพธินะคะ มาอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นเส้นทางที่ ไปส่งน้องกัปตันนะคะไปโรงเรียน เป็นไหนมายาย ถึงแล้วนะคะ ไปกันวันนี้ ร้านวังเวง ตำมะละกอครกหนึ่ง
กินนะ ไปตำธรรมดาเด้อที่ไหนเด้อครูนี่กินลงนี่เจอ
ตำปูปลาร้า
ได้อยู่
ได้ จ้า ดูกับข้าว มีอะไรมั่ง วันนี้ได้ปลา ปลานิลกับปลาดุก เอาปลาดุกแล้วกัน
เออมาถึงไหน มาดำหน้า
พูดปีกไก่ก่อน
หืม อ๋ออยู่พุ่นฮะ เอาปลาดุกก่อนหนึ่งตัว
ใบตองล้มนะลูก อย่าเพิ่งไปรถ
แล้วก็ แคบหมูเนาะ
แม่ละ5 บาท
แล้ว ขนมจีนไปเผื่อ
ใส่ไปเลย
ตอนแลง
ไปเจอหมอกหน้ากากกันนอนนะ
ขนมจีนหนึ่งถุงเผื่อตอนแลงให้น้องกัปตัน
ดงยี่สิบเด้อ เครื่องเขากุบมีเนาะ
ครบนี้ทุกอย่าง
รอลงมาพายยี่ประดาน
พี่บูด้วยคนละถุง
มามีมาเมียเจีย
เขา
มามีมาห้างสด
เมื่อตะกี้อีกน่าจะหมอ
แซ่บคิด แซ่บ
อ๋อ
พี่ปูพี่ตัน พี่แหนมจะกินบ่หนออ่ะไปอีกถุงนึงแล้วกันเผื่อพี่แหนมด้วย
บุกเป็นนอโจ ว่าตีที่ตีทะเลกับเมื่ออดนี้
ก้อน ไอ้จิ๊บ